สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข่อยกามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยฝนตกสองงวดละมาเลาะหาเห็ดละเห็ดอยู่หลอกหนึงเด้ว่ามันสิไหลบ่หรือบ่ไหลก็รอเบิ่งเพราะว่าฝนก็กำลังตกไหลสองเทื่อนะก็เลยสิมาเลาะหาเบิ่งหาเขาป่าเลาะลินเห็นเห็ดก็เอาเห็ดบ่เห็นแล้วก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปหาโอ้เห็ดหูหนูพี่น้องเด้เบิ่งใส่เบิ่งเห็ดการ์ตูนอยู่นี่เห็ดอยู่บ้านเขาเอิ้นเห็ดหูหนูนี่เด้เวลาฝนตกมันก็จะออกไปนี่
เฮ็ดการ์ตูน
นี่ถ้าเพิ่นเก็บไปขายก็ได้แล้วนี่ลายแท้นี่แต่ว่ามันบ่ได้ออกในคอนติ๋วข่อยสิบ่เอาพี่น้องบ่เอาถ้ามันออกในคอนติ๋วจังสิเอาเนี่ย
คุกว่าแต่ว่านี่
นี่
ไป
เลาะหาเห็ดเจอจักสิมีหรือบ่แหละ
วันนี้แล้วช่วงโควิดเราต้องอยู่ป่า
มันจังว่ามีโควิดเนาะ เห็ดปวกก็บ่ทันออกแล้วเนาะเอาเห็ดบดแล้วเห็ดบดแล้วฮะนะเห็ดบดเห็ดบดแก่
ฝนตกหำมัน
เออตัวเห็ดบดจะเอามาจากหนามบ่เนี่ย
เออ
ก็บ่ได้เห็นเมื่อเห็ดซุปเนาะ
อันนี้นี่ตัวนี้มันยังดอกน้อยอยู่แต่ว่ามันฝนตกหำมัน
เห็ดบดในคอนเก็บเมื่อแกกับยาพี่น้องเดี๋ยวเขาสิมาฝากเห็ดซุปอ่ะเฮาบ่เจอตอนมันน้อยเด้
บ่มันฝนตกหำก็มันอันนี้นะที่แถวนี้ยังอ่อนอยู่
ก็สิหลายเนาะเอาออกว่ะค่ะเอาออกก่อนให้มันปรุงใหม่
มีเอาไหมสองสามดอกนี่
เดี๋ยวค้นสิได้นี่เพราะมันอ่อนเมื่อเนี่ยก็กินแกงอะไรเป็นเทือพวกดอกเป็นใหญ่เป็นใหญ่หาเห็ดเถานี่เจ้าจะเอาอะไร
ก็ลงไปหันดิ
สิเก็บเอาหลอแกมันก็สิเก็บพี่น้องเลยเอามาเห็ดซุปเอามาเห็ดซุปฝากแล้วก็ตำแล้วก็เห็ดซุปนะปกติเดี๋ยวเขาว่ามันจะเป็นเห็ดกระหลังไงนี่อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ได้มันก็เป็นตุ่มอ้าว ปีนเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แก่แห้งปานใด แก่ขนาดนี้ มันก็ถืกฝน นี่ก็ ห่วย สิบ่ตกบ่ข่อย มันบ่ลงนี่ ใหม่มันบ่ได้
ก็ลงดิ
หาเลาะเก็บเห็ดกะหล่างพี่น้องเอ้ย เอาเมือซุปกิน ใส่ต้ม ต้มแล้วก็ตำให้มันอ่อนแล้วก็ซุป ขนาดเห็ดมันเป็นกะหล่างหั้นนะพี่น้อง เห็ดกะหล่างแบบว่า เห็ดแก่ๆ แล้วเขายังเอามาซุปกินได้
มันแซ่บเฉยเด้อ
เออ แซ่บ มันนี่เห็ดมันบ่ได้แก่แฮงปานใด แต่กี้หั้นนะเห็ดกะหล่างแบบนี้เนาะ นี่ โอ๊ย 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 ฝนตกแล้วบัดนี้ อีสังกับเกิดกระปงแล้วบัดนี้ ธรรมศาสตร์เด้
ไปช่างเถอะนะ ขึ้นนี่นะ เฮ้ย ขึ้นนี่
ขึ้นเทิงนี่บ่
เออ โอ้ หางหมดได้นี่ปะ
หมดนะ ขอเห็ดปวกจักหมู่หนึ่งก็บ่เนาะ
พอจะได้เห็ดปวกไก่ติ๊ก
ปวดขาแท้
เฮ้ย เฮ้ย แม่นบ่นะ
โอ้ย
แม่นบ่นะ
มีอีกแม่นบ่
เห็ดนะ
ขาวๆ ค่ะ เห็ดขาวหั่นแหละ มันสำรอง เออ น้ำกอหัว เห็ดขาวเขาทำหลอกเลย พอได้ตื่มกันไป มันบ่มี เดี๋ยวมันก็ต้องออก ไปทางไหน
ทางนี้ดิ ฮะ บูมาโดดบ่ย่าน อุ้ย อย่ามา อย่ามาได้ แดง หมดแดง ครบไปสิเว้า นี่เด้เห็ดขาวบวงเอ้ย เห็ดขาวเวียนมาเวียนมา เวียนเอาเวียนเอาอย่ามาทางนี้เลย หมดครบที่เว้าดิ มา นี่ละ
หามกอขาเขาบ่ได้เขาลงสิทธิ์บ่ได้ลงส่ง
ควายมาได้นี่ โอ้บ่แม่นครับโอ้ย ไปตามมา
หมุนหาเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อย น้ำก็แข็งเวลาลงสินเขาปลา ว่ามาหน้าซื่อๆแหละครั้งแรกว่าสิมาหน้าซื่อๆบ่ได้มาหาเอามาหอดแล้วก็ได้ปวดก็อยากมาหาก็ได้ ไหลเฮ็ดกระลางพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันออก ไปอีกบ่ ไปทางไหน
ไปเมื่อเบิ่งตัวอยู่เฮือนเลย
เลี้ยวสิมาพาเบิ่งตัวอยู่เฮือนว่ามีเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องที่หามาไว้นะ หารอบสองนะพี่น้องรอบที่หนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งไปผู้เดียวไป
เห็นสามตัวย่างมาเบิ่งแล้วเห็นอีกสองตัวบัดมันแหนไปตีตาย
งูนี่
สาม มันตีตายสามตัว
มันแห่มาหาโตเขาวะ
สิได้
เป็นตีสามเขาวะใส่สาม
ตัวนี้มัน
โอ้โหแฮง
คือว่าบางทีมันก็ตายเน่าอยู่นี่แล้วมากองไว้แท้นี่
สัมภาษณ์เด็กน้อยไหมมันยังนะ มันอยากกี้นี่ เขาเอิ้นว่าหยัง
บ้องโถ
โอ้สุดยอดสุดยอดยิงดูยิงดูมันใช่จะได้ดิ
ทางมีแต่งูหัวเหลืองๆมันมาว่าหลูมันแมนได้เนี่ย
มาบนกครัวเลย มันไปสองโตพวก
ทิมกี้ทิม ตีมันนี่เพียง
บักควางจี้เคย ว่าจะเอาบังพอยิงลิ้นให้มันตื่นแล้วว่าไปตีมันจนตาย
โอ้จะตีมันแม่งูน้อยๆบ่มีพิษดอกงูเด็กทิมกี้
ให้ทหารจับ
แนะนำดูกี่บางคนใช่จังได
ดู
ไปที่ขึ้นเอาเห็ดมาเบิ่ง เอา
ฮะกัด กัด
มัก
ตอกใช่นี้
มากอีจังนี่
หมักติ้ว
โอ้หมักติ้ว
แล้วก็ยิงว่าไป
กกติ้วที่กินลาบ
เฮ้ยแบบนี้
อ้าว
โอ้
มันถัง มันแทงไหม
เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งเห็ด เนาะปะ ถึงพอละ
เห็ดปวกกันน้อยนะ
เป็นปกติติ๊ก โอ้บักม่วงปานทีบอยู่
หลายแห้งแล้วห่วง
มันหล่นเนาะ
กันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดที่ไปหาจักสิแม่นเฮ็ดหยังแหน่หลายเฮ็ด <laughs> เฮ็ด ไปหานี่ไปหาหลอบ นี่ลายเฮ็ดกระลางเฮ็ดอะไรนะ
เฮ็ดบด
เฮ็ดบดตัวนี้เฮ็ดบดกระลางนี่ มันมีหลายเฮ็ดตัวนี้สิเป็นเฮ็ด การ์ตูนด้วยเฮ็ดหูหนูนะนี่มันเกิดในค้อนติ๋วอะไรนี่ มันเกิดตามธรรมศาสตร์เลย นี่ กินเป็นอยู่ได้เนาะ นี่ ก็มักลายอยู่ สองเฮ็ดแล้วพี่น้อง นี่สิเป็นเฮ็ดปัวไก่น้อยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ที่เก็บมา มันเกิดเด้ฝนตกนี่เฮ็ดปัวไก่น้อยนี่ นี่สิเป็นเฮ็ดกอเฮ็ดก่อนขี้ทังค่ะเลย
เฮ็ดก้อนขี้ทั่งไว้เฮ็ดก้อได้เฮ็ด
เฮ็ดก่อนขี้ทังวะเนี่ย
เฮ็ดก้อกับสีแดงๆต่างหาก
บ่
บ่ได้เป็นหน่วย
เฮ็ดตัวนี้สิเป็นหน่วยพี่น้องเขาเอิ้นว่าเฮ็ด
ค่อนทั่ง
ก่อนขี้ขอนทังค่ะนะ ผู้นี้ไหลมื้อนี้ซีเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า แบบว่ามีแต่เฮ็ดพอกระเทิดหั่นนะแบบสิแกงตัวแรกก็บ่พอสิไหลแบบมันได้อันละน้อยละน้อยหั่นนะ
โฮมกันแกง
ท่านโฮมรวมกันแกงมันสิเป็นว่ารวมมิตรกันอะไรเฮ็ดบ่จักเฮ็ดอีหยังเนี่ยเฮ็ดการ์ตูนนะคะเฮ็ดปัวไก่น้อยนี่บางเพิ่นเฮ็ดปัวไก่น้อยแล้วก็เฮ็ดก่อนทางแล้วก็เฮ็ดบดหาวพี่น้อง ใน3-4เฮ็ดพุ่นมื้อนี้ เพราะว่าข่อยไปหาเบิ่งเฮ็ดขาวในคอนมันกำลังเป็นตุ่มน้อยๆๆนะมันเก็บบ่ทันได้เดี๋ยว มื้ออื่นพุ่นแหละตามว่าหันจังสิไปหาเบิ่งอีกหั้นนะ มื้อนี้ก็เลาะเบิ่งก็ หลายซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนไปเก็บเฮ็ดตัวนี้ก็เฮ็ดตัวนี้หั้นนะ เพราะว่า บ่ได้ตั้งใจไปหั้นนะเพราะว่าไป ดินแล้วไปเห็นก็เลยเก็บเอาเลยแล้วก็มาบอกเตาดีว่าไปหาเฮ็ดหั้นนะเตาดีก็พาไปหาเฮ็ดจะมาหลายเฮ็ดหาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็ฮ้อนฮ้อนเอามื้อนี้สงสัยว่าฝนสิตกอีกแล้วแหละเนี่ย มันเอาแบบบ่แดดนะแบบเฮ็ดให้เอาเฮ็ดให้เฮ็ดเกิดหั้นแหละ ก็คลิปนี้ก็เพียงสนิทแล้วพี่น้องเด้อเอ้ยเพราะว่าฮอดหลาย จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่พี่น้องเอ้ยและเฮ็ดซ้ำนี่แหละ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ป่าอยู่ดงแบบนี้แหละมันจังสบายมันจังบ่มีอีหยังหั่นน่ะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี